น มีสมเด็จพระพุทธชินราชนั่งอยู่ด้านบน นะครับไปกราบกันตรงด้านบนเลย มาอีกชุดนี้ชุดใหญ่ทั้ง พัดลมทั้งของใหญ่มีค่าโอ้ย
ครับใครมีบัตรอยู่แล้วนะครับ
ก่อนจะกลับกันไปเนาะรางวัลใหญ่ๆวางไว้ก่อน
ขอให้มาลัยปังๆขอบคุณมากนะคะแม่ขอให้สมพรปากแม่ๆนะคะ
รางวัลใหญ่ๆวางไว้ก่อนไปทำบุญตรงนี้เลย
แม่ๆทางชลบุรีมอบรางวัลให้ลูกชายกันเยอะๆนะคะหน้า
ครับทยอยหมดอีกแล้ว
ครับ
เวที
นะครับ
ก่อนจะกลับ
นะคะแล้วก็ขอบคุณ
ใครที่มี
กันไป
มาลัยที่แม่ๆมอบมาก่อนหน้านี้ด้วย
บัตรอยู่นะครับ
ธูปเทียนทองของทางวัดมี
นะคะ
วันนี้เราปิด
จำหน่าย
มาลัยรวมมาลัย
ล้วงไห 3 ทุ่มนะครับวัน
ธูปเทียนทอง
แยกนะคะที่
นี้เราปิดล้วงไห
อะไรอ่ะ
จับจองเป็นเจ้าของ
3 ทุ่ม
อ้าว
กันขอบคุณทุกกำลัง
นะครับบา
อีหยังนี่
ใจเลยนะคะที่มอบให้ลูกชายนะคะ
งไหทยอยหมดแล้วนะครับอันไหนหมดปั้มไหลงเลยนะครับ
สำหรับแม่ๆที่มาหน้างานนะคะ
เอารองเท้าเอาทำรองเท้า
จะจับจองเป็น
อันไหน
นู้น
เจ้าของ
หมดปั้มไห
รองเท้า
สำหรับมาลัยหน้างานเราก็มี
ลงเลยนะครับ
โอ้โห
จำหน่ายนะคะแม่ เผื่อแม่ๆที่มาหน้างานดูไลฟ์สดประกบอยู่นะคะ
มีท่าไหนเนี่ย
แจ้งเลยนะครับใครมีบัตรอยู่นะครับ
มอบ กำลังใจเป็นเงินสดให้ลูกชายก็ได้ หรือ
อ้าว
วันนี้เราจะปิด
ว่าจะมอบเป็น
เห็นยัง
ล้วงไห
อะไร
แน่ใจ
3 ทุ่มนะครับ
ดอกกุหลาบเราก็มีจำหน่ายหน้างานนะจ๊ะ เดินมาหาแอดมินได้เลยนะคะแม่
วันนี้เราจะปิดล้วงไห3ทุ่มพี่โรจน์ครับแจ้งด้วยนะครับคืนนี้ปิดล้วง3ทุ่มนะครับใครมีบัตรอยู่ มาล้วงเลยนะครับ
คนเยอะมากค่ะแม่
ประกาศ
คนเยอะมาก งานที่มีคนเยอะมากๆเลยนะคะแม่
3 ทุ่ม เราจะปิดการ แต่ท่านที่มีบัตรรีบไปล้วงไห
ดูเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะได้หนอนตัวใหญ่
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะจ๊ะ รอดูแม่ๆนะคะ
เขาเรียกต่อเงินต่อทอง
ขาแดนประจำบ้านน้องลีโอนะคะ จะขึ้นแสดง
3 ทุ่มนะครับใครมีบัตรอยู่เรียนเชิญเลย
ขึ้นเต้น
อ้
นะครับ
รำวงย้อนยุคกันนะคะ
าว ประกาศ คนที่มีบัตรไว้ในกำมือ คนที่ซื้อบัตรไหทองพาโชคไว้ในกำมือ ให้รีบไปล้วงกันเลย เดี๋ยวจะปิดแล้วเดี๋ยวจะปิดล้วงไหแล้วนะ3 ทุ่ม
ขอให้ลูกชายมีงานยาวๆทั้งปีสาธุค่ะแม่
ครับในเวลา 3 ทุ่ม เราไม่รอเพราะว่าเรามีการแสดงคอยอยู่
สาธุนะคะ
ท่านที่มีบัตรอยู่ในมือ ให้รีบไปล้วงไหกันก่อน นะให้รีบไปล้วงไหกันก่อน มีบัตรรีบไปเลยนะครับ เดี๋ยว3 ทุ่มจะปิดไหละ
ไม่เป็นไรค่ะแม่มาได้มานะคะ
หมดไม่หมดเขาจะปิด เพราะว่าบัตรขายหมดแล้ว
แม่ออมไม่เป็นไรนะคะ มาได้มางานไหนได้ก็มานะคะแม่มาไม่ได้ก็
ครับขอเรียนเชิญกันดอกไม้ธูปเทียนทองที่อยู่ในมือถือแล้ว
ให้กำลังใจหน้าจอนะคะ
เชิญเลยนะครับต่อแถว
เดินขึ้นมาด้านบน
ขอบคุณทุกกำลัง
เข้ามาเลย
ศาลาบน
ใจนะ
นะครับ
วิหารได้
คะที่มอบให้ลูกชายด้วย
ต่อแถวมาเลยครับ
เลย
นะคะแม่
นะขอเชิญนะครับก็ขอเชิญกันทุกท่าน เนาะอย่าลังเลโอ้โห หรือว่าจะไปล้วงไหกันก่อนก็ขอฝากไว้ก่อนได้ นะครับฝากไว้ก่อน ถ้าอยากจะไปล้วงไหก็ฝากกันไว้ก่อน ฝากไว้ตรงนี้เนาะ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับใครที่มีบัตรอยู่นะครับมีบัตรอยู่มาล้วงเลยนะครับ ใครที่มีบัตรอยู่มาล้วงได้เลยนะครับ
รอชมช่วงที่รอชมลูกชายก็ดูบรรยากาศหน้างานไปก่อนนะคะแม่
คืนนี้เราปิดล้วงไห 3 ทุ่มนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ครับ ใครที่มีบัตรอยู่นะครับต่อแถวเลยนะครับ
ดอกไม้เทียนทองเราไม่ปิดนะครับเปิดจำหน่ายตลอดเวลา ถ้าพี่น้องยังไม่กลับเราก็ยังไม่เลิกเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย บางคนยังไม่เข้ามาเพราะว่าอยากจะไปเสี่ยงโชคกันก่อน ไปลุ้นไหทองกันก่อนวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำบุญกันทีหลัง เรายังไม่เลิก3 ทุ่มนะครับเราเปิดกันไปจนกว่าพี่น้องจะหนีกันไป เราถึงจะปิด
ใช่ค่ะแม่ตุ๊กตาแม่มากันเยอะเลยค่ะแม่สำรวยไม่ได้มาเนาะคิดถึงนะคะแม่สำรวย
การจำหน่ายธูปเทียนทอง ถ้าพี่น้องกลับกันไปหมดแล้วเราจะไปขายให้ใคร
ไม่ได้มาสนุกสนานกันหน้าเวทีนะคะแม่สำรวย
เราก็ต้องจำใจต้องปิด ทำการขายทองกัน
ครับใครมีบัตรอยู่นะครับมาเลยนะครับมาต่ออยู่ด้านหน้านี่เลยนะครับแป๊บเดียวนะครับตอนนี้คนไม่เยอะนะครับ
อ้าวมาดอกไม้สองมือเลยโอ้โห นี่มาหิ้วมาแขวนโป่งเลย นะรางวัล
ทยอย ล้วงได้เลย
ไปดูจนประกบ
ใหญ่ๆทั้งนั้น
นะครับ
ลงไลฟ์นะคะ
อันนี้ก็
ค่อยๆคำ
เดี๋ยวประกบลงไลฟ์
เรียกว่ารางวัล
นะครับ
เสร็จแล้วก็
หนัก เนาะรางวัลหนัก
ไปดูช่องของลูกชายต่อนะคะ
ค่อยๆคำดูเลยครับ นึกเลยครับจะเอาตู้เย็น พัดลม
ครับขอเรียนเชิญกันขอเรียนเชิญกันกับพี่น้องทำบุญกันก่อนเนาะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกจะหันไปทางไหนกันดีโอ้รำคาญมา
เรียนเชิญครับใครมีบัตรแล้วนะครับต่อแถวเข้ามาเลยนะครับใครมีบัตรแล้วนะครับ
ทำบุญกันตรงนี้แล้วจิตใจจะสดใส จิตใจจะสดชื่นเนาะ
วันนี้เราปิดล้วง 3 ทุ่มนะครับ
มากันตรงนี้นะขอเรียนเชิญกัน ขอเรียนเชิญกับพี่น้อง
พอจะได้ ต่อไปจะได้ เริ่มการแสดงต่อได้ยังมีกิจกรรมอื่นอีกนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ใครมีบัตรอยู่เรียนเชิญเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อบัตรไว้นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อบัตร
ใช้ได้ใช้ได้ เริ่มใช้ได้ดี
ใช่แม่สำรวยไม่
ไว้
เนาะ
มานี่มีลำวงย้อนยุคด้วยแม่
ทำงานละทำงานละ
แจ้ง
ทำงานละ
สำรวย
มาล้วงก่อนนะครับ
เริ่มใช้ได้ดีอ่ะ
เดี๋ยวแม่เราก็ต้องขึ้นไป
เราไม่รับคืนนะครับซื้อบัตรแล้วเราไม่รับคืนนะครับไม่รับคืนทุกกรณีนะครับ
เต้นกันแน่นอนเลยนะคะแม่ เพราะเตรียมตัวกันไว้แล้วนะจ๊ะ ต้องไปเต้นกันข้างบนแน่นอนสำหรับแม่เราไม่พลาดแน่นอนนะคะ
นะครับ นะครับ ซื้อบัตรแล้วไม่รับคืนทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้น
แม่เราต้องไม่มีพลาดหลายคนอยู่นะคะแม่
มาต่อแถวเลยนะครับ
เดี๋ยวประกบจะไลฟ์จนกว่า
นะครับ
ลูกชายจะมานะคะแล้วจะหยุดไลฟ์นะคะแม่
ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมบุญวัด
ก็อยู่เป็นกำลังใจให้ป้ากันก่อนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนป้าไปก่อนนะคะ
หนองอ้อของเรานะครับ ผ่านไหทองพาโชคนะครับ
ไลฟ์ทางนู้นแทน
ทำบุญเสี่ยงโชคนะครับสร้างวิหารวัดหนองอ้อนะครับต้อง
ไลฟ์ไปอยู่ในไลฟ์ของลูกแทน
ขอโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ตอนนี้ประกบก็ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศหน้างานไปก่อนนะคะแม่วันนี้คนเยอะมาก
ร่วมบุญด้วยเสี่ยงโชคด้วยนะครับ บางท่านอาจจะได้ของเล็กนะครับก็ร่วมบุญกับวัดหนองอ้อนะครับ
และเป็นวันสุดท้ายด้วยของงานด้วยเนาะ คนก็มาเยอะแล้วก็มาจับไห
บางท่านได้ของใหญ่ก็โชคดี
พาโชคกันด้วยนะ
ธูปเทียน
นะครับก็
คะแม่
ทองของกองอำนวยการวัดยังจำหน่ายอยู่
สาธุด้วยกับทุกๆท่านนะครับ
เนาะ เรายังขายอยู่
ครับใครมีบัตรอยู่นะครับใครมีบัตรอยู่นะครับ
ธูปเทียนทองของทางวัดว่า
ต่อแถวเข้ามาล้วงเลยนะครับวันนี้เราปิด 3 ทุ่มนะครับ
ขอก้าวหน่อยขอก้าวหน่อย
นี่แม่ๆทางชลบุรีนะคะเนี่ย
ธูปเทียนทองของทางวัดนั้นอยู่ที่กองอำนวยการ
มานั่งรอกันท้ายรถเยอะแยะหมดเลยนะคะชื่นใจ
หมดอีกแล้ว
ชื่นใจมาก
นะ
นะครับทยอย
นี่นะคะนี่
ท่านเดินชม
หมดอีกแล้วนะครับแบ่ง
ขนาดต้องรอรถเป็น 1
ความ
ได้ไหม
ชั่วโมงนะคะ
สนุกความ
อ่ะ
แม่ๆก็มารอกันขนาดนี้แล้วนะจ๊ะ
สำราญแล้วอยากจะมา
แบ่งได้ไหมจะได้
ปิดทอง
ปังๆนะคะมาอะไรปังๆแม่ๆมาให้กำลังใจหนาแน่น
หลวงพ่อพุทธโสธร ท่านก็ขอเชิญทางนี้
อย่างนี้ก็ชื่นใจเนาะค่ะแม่แต่ละงานแต่ละงานแม่ๆก็มาให้กำลังใจกันนะคะ
นะเชิญกันตรงนี้ รับธูปเทียนทองดอกไม้แล้วก็ขึ้นมาด้านบนกัน
ขอบคุณค่ะอยู่เป็นกำลังใจกันหน้า
ขึ้นมาด้านบนครับธูปเทียนทองดอกไม้
ที่บ้านได้นะคะแม่
ซื้อแล้วนะรับมาด้านบนตรงนี้ นะครับ ขึ้นมาด้านบนกันตรงนี้ จุดธูปจุดเทียนบูชา ขอโชคขอพรกันตรงนี้แล้วค่อยเข้าไปด้านใน ไปปิดทองหลวงพ่อพุทธโสธรด้านในกัน
นี่ก็ลมเย็นๆนะ ป้ายล่วงใส่
หรือว่าจะร่วมทำบุญ
ป้ายล้มใส่หัวแม่ๆกันหลายคนเลยนะคะแ
กับพระป่า 12 ราศี
ครับ
หรือว่าจะตักบาตร
ม่ก็เลยต้องมานั่งจับ
ใคร
ใส่
ป้ายกันอย่าง
ที่
บาตรพระประจำ
นี้นะ
ยังมีบัตรอยู่
วันเกิดของ
นั่งเป็นระเบียบ
นะครับมา
ท่าน
เรียบร้อยนะคะจับ
เลยครับทยอยหมด
หรือ
ป้ายค่ะแม่
เป็นไหหายไปแล้วนะครับ
ว่าจะถวายสังฆทานดีครับแม่โห
เอาไหว้ฐาน
หรือว่าจะ
ป้าย
เรียนเชิ
ทำบุญ